จากปัญหาบ้านทั้งหมดนี้นะครับ คงจะตรงกับปัญหาบ้านที่ท่านผู้ชมกำลังได้รับผลกระทบอยู่บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ แต่อย่าเพิ่งกังวลใจกับปัญหาการซ่อมแซมบ้านมากจนเกินไปครับ เพราะวันนี้ผมจะขอแนะนำนวัตกรรมเคมีก่อสร้างเพื่อคนรักบ้าน ซึ่งจะพูดถึงสาเหตุของปัญหาและวิธีการป้องกัน ตลอดจนวิธีการแก้ไขปัญหา โดยใช้เคมีก่อสร้างคุณภาพจาก toa ครับ การซ่อมแซมรอยแตกร้าวนั้นนะครับ เป็นด่านแรกที่เราควรจะคำนึงถึงก่อนการตัดสินใจทาสีครับ ถ้าเราใส่ใจในการเลือกวัสดุ และซ่อมแซมรอยแตกอย่างถูกต้องนั้นนะครับ จะทำให้งานทาสีบ้านนั้นง่าย ประหยัด และทำให้สีคงความสวยงามไปอีกนานเลยล่ะครับ การแตกร้าวของผนังปูนฉาบนั้นอาจเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุ ได้แก่ ปูนฉาบผสมไม่ได้สัดส่วน เช่น ผสมน้ำมากไป ทรายหยาบมาก ส่วนผสมปูนซีเมนต์น้อย หรือที่เรียกว่าปูนจืด ฝีมือจากการฉาบผนังไม่ได้คุณภาพ หรือไม่สม่ำเสมอ หรืออาจจะเกิดจากโครงสร้างและผนังอาคารมีการขยับตัว ซึ่งอาจเกิดจากการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ กลางวัน กลางคืน ก็เป็นสาเหตุทำให้ปูนฉาบแตกร้าวได้ แต่ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการแก้ไขปัญหาผนังแตกร้าวลายงานั้น เราไปทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์ที่เราจะใช้กันก่อนครับ toa Acrylic Filler เป็นอะคริลิกสำเร็จรูปสำหรับอุดโป๊รอยแตกร้าวลายงา หรือรอยแตกร้าวเล็กๆเหมือนเส้นผมบนผนังปูนฉาบ ใช้ปิดโป๊รอยหัวตะปู เนื้อครีมจะยึดเกาะได้ดีกับพื้นผิวหลายประเภท มีคุณสมบัติพิเศษ คือเป็นอะคริลิกอุดโป๊สีแห้งเร็ว ขัดตกแต่งได้ง่าย และที่สำคัญที่สุด วัสดุโป๊จากผู้ผลิตสี ย่อมเป็นมิตรกับสี ไม่ทำให้สีทับหน้าเหลืองเหมือนมันโป๊หรือยิปซัมทั่วไป วิธีการใช้งาน พื้นผิวที่จะใช้งานจะต้องแห้งสะอาด ปราศจากฝุ่นผง เศษซีเมนต์ และคราบไขมันต่างๆ ในกรณีที่พื้นผิวปูนเก่ามีลักษณะเป็นฝุ่นหรือร่วนพุน ให้ทาสีรองพื้นปูนเก่า toa Contact Primer จำนวนหนึ่งเที่ยว แล้วทิ้งให้แห้ง สองถึงสาม ชั่วโมง แล้วใช้ toa Acrylic Filler อุดโป๊รอยแตกร้าวให้ทั่ว ทิ้งไว้ให้แห้ง จากนั้นขัดแต่งด้วยกระดาษทราย และทำความสะอาดฝุ่นให้หมด ก่อนทาสีตามระบบที่ถูกต้อง toa สามศูนย์สอง Acrylic Sealant เป็นอะคริลิกที่มีความโดดเด่นในเรื่องความยืดหยุ่นตัวดีสำหรับอุดโป๊รอยแตกร้าวขนาดใหญ่ๆ เนื้ออะคริลิกยึดเกาะได้ดีทุกพื้นผิว และยังสามารถอุดโป๊รอยต่อแผ่นไม้ไฟเบอร์ซีเมนต์ในงานผนังตีเว้นร่อง หรือยาแนวรอบวงกบประตูหน้าต่างได้อีกด้วย ผลิตภัณฑ์มีคุณสมบัติพิเศษคือ เป็นอะคริลิกอุดโป๊แบบยืดหยุ่นสีขาว ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มที่ผิวหน้า เหมือนแบบโพลียูรีเทน sealant ทั่วๆไป จึงไม่มีปัญหาในการทาสีทับ และไม่ทำให้สีทับหน้าเหลืองตัว วิธีการใช้งาน พื้นผิวที่จะใช้งานจะต้องแห้งสะอาด ปราศจากฝุ่น ผงเศษซีเมนต์ และคราบไขมันต่างๆ เริ่มจากขยายรอยแตกให้กว้างขึ้นเล็กน้อยเป็นรูปตัว วี แล้วทำความสะอาดให้ปราศจากฝุ่นผง ในกรณีที่พื้นผิวปูนเก่ามีลักษณะเป็นฝุ่นหรือร่วนพรุน ให้ทาสีรองพื้นปูนเก่า toa Contact Primer จำนวนหนึ่งเที่ยว แล้วทิ้งให้แห้ง สองถึงสาม ชั่วโมง จากนั้นใช้ toa สามศูนย์สอง Acrylic Sealant อุดโป๊รอยแตกด้วยเกรียงโป๊แล้วทิ้งให้แห้ง และสามารถอุดโป๊ซ้ำได้ ในการตกแต่งชิ้นงานโป๊ใช้เกรียงโป๊หรือกระดาษทรายจุ่มน้ำขัดตกแต่งผิวหน้าให้เรียบตามต้องการ ก่อนการทาสีตามระบบที่ถูกต้อง
เห็นไหมนะครับว่าสามารถนำไปทำเองได้ง่ายมากครับ และยังนำเคล็ดลับนี้ไปใช้ควบคุมงาน เพื่อให้ผนังบ้านสวยงามและทนทานได้อีกด้วยนะครับ ขอย้ำนะครับว่าทั้ง toa Acrylic Filler และ toa สามศูนย์สอง Acrylic Sealant นั้นเป็นอะคริลิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ใช้ซ่อมแซมรอยแตกร้าว และไม่ทำให้สีทับหน้าเหลืองเหมือนมันโป๊หรือ sealant ทั่วไปครับ